มาครับแพ็ค Special 7นะครับผมนี่นะครับมี 3 แบบเช่นเคยนะนี่นะฮะแล้วก็แบบสุดท้ายมาเป็น 3 starter เลย มาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ แน่นอนนะครับแพ็คนี้ซื้อได้ที่เซเว่นนะครับหากันนิดนึงนะเราเอาโปรการ์ด promo มาให้ดูกันด้วยนะครับ1แพ็คเนี่ยมี 2 ซองนะครับมูลค่า 98 บาทใช่ไหมนะครับผมมันราคาเท่ากับซองปกติเลยคืออันนี้มันซองละ49ไงนะครับเนี่ยก็คือราคาเท่ากับปกตินะครับแต่ได้การ์ด promo ด้วยนะฮะ เรามีทั้งหมด 6 ซองนะครับแล้วก็การ์ด promo 3 แบบนะฮะนี่มิจูบารุนะครับฟรอยนะครับผมโพคาบูฟอยนะฮะนี่นะฮะแล้วก็ซึทาจะฟรอยนะครับตรงนี้เขียน Black and White ทั้ง 3 อันเลยนะครับนี่เป็น 3 starter สมเป็นซอง Black and White เลยนะครับมาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะฮะขออนุญาตฉีกเลยนะครับ มาขอดูหน่อยว่า Black คิวเลม White คิวเลมจะอยู่กับเราหรือไม่นะฮะดารุมะกะ บาชูรุเอ้ย AR ซุลุกุ คุ้มจัด <laughs> โคโคโรโมริ บาโอกีคุ้มแล้วคุ้มแล้วจริง มันต้องหลายซองอ่ะคือ30ซองมันออก AR ใบหนึ่งนี่เรา1ใน6ได้มาใบหนึ่งถ้าได้ AR อีกใบหนึ่งคือนี่กำไรอีกแล้วนะ คูรูมิรุวารุวิว R ครับผมโอโนโนครุส มูเลน อีวาพาเลสซองที่3โคฮารุฮี คูรูมิรู AR อีกใบโอ้โหยังกำไรนะฮะ โมโรบาเรรุโอ้โหกำไรจัด <laughs> คุยทาเลนแล้วก็เชเลนนะครับผมเป็นไงล่ะ6ซอง AR 2นี่ต้องกำไรแล้วปะจูลิเน โคโจฟูเอ้ย EX มาอีกใบหนึ่งเมโลเอต้า EX ทูลสแคปเปอร์ฮิฮิดารุมะ ฟับคุมาชุนอุ้ยทุกคน Black and White แล้ว ใช่ ใช่ ใช่ไหม โชโบมากิทุกคน Black and White แล้วก็เป็น SR เอ้ยบัฟฟอน EX โอ้โหกำไรจัด <laughs> ซิมโบล่ากู้คืนพลังงานโอ้โหกำไรจัดเลย6ซองนะขนาดนี้เกินไป เกินไปมุ้ยเลดมหัศจรรย์นะฮะโจโรเนโก ชิคิจิกะ อะไรกะฟอยอีกเหรอ <laughs> เทอราคิออน ซิมโบล่ากู้คืนพลังงานนะครับผมทุกคนฮะทุกคนมันมี6ซองเราได้มา6ฟอยใช่ไหมรู้สึกนะ1 2 3 4 5 6 6ซองผมได้ฟอยหมดเลยกำไรเห็น <laughs> โอเคผมถ้าชอบการ์ดโปเกมอนอย่างนี้ก็อย่าลืมนะซื้อได้ที่ไหนฮะทุกคนฮะแพ็ค7-Eleven นะฮะกัน rate มหัศจรรย์ของเขานะครับผมนะไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมทุกคนขอให้โชคดีครับแล้วก็ฝากกดถูกใจ Subscribe นะฮะช่องของเรานะ Pokemon Go โปเกมอนการ์ดแล้วก็อื่นๆนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับไปแล้ว